เริ่มค่ะ
นกกระสี
นกกระสา
นกกระสา ตาม
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ออกหาแม่
แมลง
หาแมลงกิน บิน
บริเวณ
บริเวณ ทุก
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้า มัน
มัน
มัน เห็น
เห็น
เห็น งู น้อง
นอน
นอน หลับ
อยู่
อยู่ มัน
มันจึง
มันจึงบิน
โฉบ
โฉบมา
ลงมาหางู
ลงมาหางู
ตัวนั้น
ตัวนั้น งู
ตกใจ
ตกใจ นก
นกกระสา
นกกระสา จน
กล่าวลูก
กล่าว กล่าว
กล่าวว่า
กล่าวว่า ข้า
ข้า
ไม่ทำ
ร้าย
ร้าย จน
เจ้าหรอก
เจ้าหรอก รัก รัก
โรกคำนั้นโรก
โรก
ฆ่า
ฆ่า ออก
ออก
ออก หออา
หาหนอน
หาหนอน ตัว
ตาม
ตัว ตาม ทุก ทุก
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้ากิน
เป็น
เป็นอา
อาหาร
หาร เรา
เราอะไรคะ
มา
เป็น
เป็น เพื่อน
กันเถอะ
กันเถอะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่
นั้นมา
นั้นมา ทั้ง
ทั้งสอง
ทั้งสอง ชวน
ช่วยกัน
ช่วยกัน นั้นหา
อาหาร
หาร
เอื้อเฟื้อ
เอื้อเฟื้อ เพื่อ
เผื่อแผ่
เผื่อแผ่ เสื่อง
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
บรรทัดใหม่แล้วค่ะ อยู่
อยู่ มาวันหนึ่ง นก กระสา บิน
บอก
บอก
กับงูว่า
กับงูว่า ข้า
อยาก
อยาก จะ บิน ออกไป หากิน ที่ ใน ป่า
ไกลไกล
ไกลไกล จน
เจ้า
เจ้า
กล้า
และว่า
กล้า
กล้า ที่ จะไป กับ ข้า ไม่
ไหม
ไหม งู ขอ
งูตกลง
งูตกลง รับ
รับคำ
คำ ได้
ได้สิ
ได้สิ แล้ว เรา จะไป
อย่างไร
อย่างไร
กันล่ะ
กันล่ะ นกกระสี
นกกระสา
นกกระสา
ตอบ
ตอบว่า เราจะ คาบ เจ้าไป เจ้า
คง
คง ไม่ กลับ
กลัว
กลัว นะ ระ
ระหว่าง
หว่าง ดิน
เดินทาง
เดินทาง ปรา
ปรากฏว่า
กฏว่า มี <coughs> พา ยุ ฝ่า
ฝน
ฝน สะ
สัตว์
สั่น
สัตว์
สัตว์
ทั้งสอง
ทั้งสอง รู้ ถึง
รู้สึก
รู้สึก
เหน็ดเหนื่อย
เหน็ดเหนื่อย
เพราะ
เพราะ หนาว และ หิว จน
จึง
จึง บิน ล้อม
ลงมา
ลงมาไป
พัก
พักที่ ใต้ ต้น ถ้า
ต้นไทร
ต้นไทร ไกล
ใกล้
ใกล้ ลำ
ลำธาร
ลำธาร
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
ขณะ
ขณะที่ ได้
นั่ง
นั่ง
ปรึกษา
ปรึกษา กรรม
กันอยู่นั้น
กันอยู่นั้น นกกระสา ชำ
ชำเลือง
ชำเลืองไป
เห็นหนอน
เห็นหนอน อยู่
บนต้นไทร
บนต้นไทร
จึงบอกด้วยความ
จึงบอกด้วยความ ตื่น ตื่น
ตื่นเต้นว่า
ตื่นเต้นว่า ขาน
ข้า
ข้า
รอดตายแล้วนะ
รอดตายแล้วนะ
ส่วนงู
ส่วนงู แห่
เหลือบ
เหลือบ
ก็เหลือบไปเห็น
ก็เหลือบไปเห็น
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่าง
กระโดด
กระโดด แปะ
ปะปน
ปะปน อยู่กับแมง
แมลง
แมลง
ข้ามแล้วค่ะ แมลงเล็ก
แมลงเล็ก
ๆ ต่อไป
สัก
สัตว์
สัตว์
ทั้งสอง
ทั้งสองมี
ความสุข
ความสุขที่
มาก
มาก ที่รู้ว่า
ตน
ตนจะ
โชคดี
โชคดี
ได้พบ
ได้พบที่อยู่อาศัย
อาศัย
อาศัย ที่
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
และเขียวชอุ่ม
และเขียวชอุ่ม